สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้นะครับเป็นข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะครับก็คือท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับท่านได้แถลงว่าเดี๋ยวรอบนี้นะครับจะมีการวางกรอบคุณสมบัติให้เข้มข้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าการเปิดลงทะเบียนรอบที่แล้วโดนด่าเยอะนะครับว่าคนจนตัวปลอมได้รับสิทธิ์นะครับแล้วก็คนจนตัวจริงกับไม่ได้รับสิทธิ์ข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันที่ 11 พฤศจิกายน 67 นะครับคลังถกบอร์ดกองทุนประชารัฐสวัสดิการนัดแรกวางกรอบสมัครบัตรคนจนรอบใหม่แก้ปัญหาคนจนกำมะลอเข้ามาสวมสิทธิ์สร้างความเหลื่อมล้ำในสังคมไปเรื่อยๆวันที่ 11 พฤศจิกายน 67 นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในวันนี้ 11 พฤศจิกายนจะมีการประชุมคณะกรรมการกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมเพื่อหารือถึงกรอบการทบทวนหลักเกณฑ์เงื่อนไขการได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและสวัสดิการรัฐจากทุกหน่วยงานด้วยทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในการให้ความช่วยเหลือประชาชนให้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากที่สุดและลบการคอรหาว่าช่วยคนรวยไม่ช่วยประชาชนจริงๆนายจุลพันธ์กล่าวว่าการประชุมครั้งนี้จะยังไม่มีข้อสรุปใดๆเป็นเพียงการนำมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2567 มาแจ้งให้ทราบถึงนโยบายการทบทวนสิทธิสวัสดิการรัฐทั้งหมดถือเป็นครั้งแรกคงยังไม่มีข้อสรุปใดๆเพียงแต่จะมอบให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเตรียมข้อมูลต่างๆแล้วนำมาหารือร่วมกันรวมทั้งตั้งคณะทำงานกลุ่มย่อยเพื่อจัดทำข้อมูลให้ครบถ้วนด้วยนี่นะครับนอกจากการรับสวัสดิการจากสิทธิบัตรคนจนแล้วนะครับท่านยังจะให้ทบทวนสิทธิ์ไปถึงสิทธิ์อื่นๆทั้งหมดที่ประชาชนได้รับจากรัฐบาลด้วยนะครับแต่ส่วนตัวผมมองนะครับเรื่องที่เกี่ยวกับจนหรือไม่จนนะครับมันก็จะเป็นประเด็นเฉพาะบัตรคนจนเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องเบี้ยต่างๆส่วนใหญ่รัฐบาลก็จะแจกโดยที่ไม่คำนึงถึงฐานะอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นเบี้ยผู้สูงอายุนะครับก็แจกแบบถ้วนหน้าหรือเบี้ยผู้พิการนะครับก็ได้รับสิทธิ์ทุกคนอยู่แล้วนะครับยกเว้นว่าถ้าเป็นกลุ่มบัตรคนจนก็จะได้มากกว่านิดๆหน่อยๆนะครับส่วนสิทธิ์อื่นๆที่รับจากรัฐบาลก็ไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับความรวยความจนอยู่แล้วนะครับผมไม่อยากให้เกิดปัญหาคำคอรหาว่าคนจนจริงไม่ได้รับสิทธิ์แต่คนรวยได้รับสิทธิ์เพราะเป็นการสร้างความเหลื่อมล้ำในสังคมไปเรื่อยๆดังนั้นทุกฝ่ายจะต้องมาช่วยกันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวรายงานข่าวแจ้งว่าที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 67 เห็นชอบทบทวนมติเรื่องโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ในประเด็นแนวทางการดำเนินการแก้ปัญหาผู้มีรายได้น้อยที่ไม่ได้รับสิทธิ์โดยปรับความถี่ในการเปิดรับลงทะเบียนจากปีละ1ครั้งเป็น2ปีต่อครั้งนับจากวันที่เริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกในโครงการที่เปิดรับลงทะเบียนครั้งล่าสุดโดยจะมีการปรับขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติจากตรวจสอบเฉพาะตัวบุคคลเป็นตรวจสอบรายได้ครอบครัวจึงใช้ระยะเวลาเกินกว่าที่คาดการไว้นี่นะครับรัฐบาลก็ประกาศนะครับว่าเดี๋ยวรอบนี้จะเข้มข้นหรือเข้มงวดกว่าเดิมนะครับเพื่อไม่ให้มีข้อคอรหาว่า คนจนจริงไม่ได้รับสิทธิ์แล้วไอ้คนรวยตัวปลอมนะครับรับสิทธิ์กันเป็นแถวนะครับแต่ผมพูดก็พูดนะครับทุกอย่างมันก็มีทางออกนะครับให้รัฐบาลเข้มงวดแค่ไหนนะครับเชื่อว่าหลายๆท่านก็รู้วิธีที่จะหลบเลี่ยงการตรวจสอบจากรัฐบาลนะครับจริงๆผมก็พอจะทราบในหลายๆแบบนะครับแต่ก็จะไม่เอามาพูดในที่นี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่ากฎเกณฑ์ใหม่หรือหลักเกณฑ์ใหม่ที่รัฐบาลจะออกมานี้นะครับจะเข้มงวดได้ถึงขนาดไหนนะครับสิ่งที่ผมกลัวนะครับก็คือเดี๋ยวตั้งกฎออกมาเข้มงวดมากเกินไปนะครับกลายเป็นคนจนตัวจริงไม่ได้รับสิทธิ์หนักกว่าเดิมนะครับจากโดนตัด1ล้านคนก็อาจจะโดนตัดไป2ล้านคนอะไรแบบนี้นะครับก็หวังว่ารัฐบาลจะออกมาตรการที่บริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับต้องถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆของกลุ่มผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับกลุ่มผู้พิการก็รับไปแล้วนะครับกลุ่มบัตรคนจนก็รับไปแล้วสำหรับมาตรการ Digital Wallet 10,000 บาทนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางรัฐบาลก็ได้มีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่ากลุ่มต่อไปที่จะได้รับ 10,000 บาทนะครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนั่นเองนะครับเรียกว่ากลุ่มนี้นะครับก็จะได้รับสิทธิ์ VIP นะครับก็คือจะได้รับ 10,000 บาทโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนแต่อย่างใดนะครับได้รับทุกคนอย่างแน่นอนนะครับส่วนกลุ่มบัตรคนจนกับกลุ่มผู้พิการนะครับท่านใดที่เคยรับไปแล้วนะครับรอบนี้จะได้รับตามสิทธิผู้สูงอายุด้วยหรือไม่นะครับก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับข่าวนี้นะครับเป็นข่าวของหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤศจิกายน 67 นะครับพิชัยอธิบายแจกเงินหมื่นให้คนอายุ 60 ปีตามที่ทักษิณพูดบนเวทีหาเสียงคือให้กลุ่มคนอายุ 60 ปีที่ยังไม่ได้เงินในเฟสแรกเตรียมชงเกณฑ์เข้าบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจ 19 พฤศจิกายน 67 นี้พร้อมดันมาตรการลงทุนแก้เศรษฐกิจซบเซานี่นะครับจั่วหัวมาก็บอกชัดเจนแล้วนะครับก็คือท่านที่ถือบัตรคนจนนะครับกับท่านผู้พิการที่เป็นผู้สูงอายุนะครับถ้าท่านใดที่ได้รับ 10,000 บาทไปแล้วนะครับรอบนี้เขาจะแจกผู้สูงอายุกลุ่มที่เหลือนะครับก็คือท่านใดที่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้พิการรวมทั้งไม่ได้บัตรคนจนนะครับอันนี้ถึงคิวของพวกท่านแล้วนะครับซึ่งเท่าที่ผมกะประมาณนะครับก็มีอยู่ประมาณ 6-7 ล้านคนนะครับต้องถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับเอาง่ายๆก็คือประมาณครึ่งหนึ่งของการแจกในรอบที่แล้วนั่นเองนะครับนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตอบคำถามถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพูดในเวทีปราศัยที่จังหวัดอุดรธานีเกี่ยวกับการแจกเงิน 10,000 บาทให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีว่าเรื่องนี้มาจากการที่ในเฟสหนึ่งที่มีการแจกเงินให้กับกลุ่มคนเปราะบางที่มีปัญหาเรื่องรายได้ซึ่งส่วนที่เหลือนั้นก็ต้องมาดูว่าส่วนที่มีปัญหาสภาพคล่องซึ่งต้องทำในส่วนที่ตกค้างอยู่ซึ่งคาดว่าจะใช้เงินไม่มากซึ่งเราก็จะนำหลักการเข้าบอร์ดคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในวันที่ 19 พฤศจิกายน 67 นี้นี่นะครับเดี๋ยวเขาจะชงในวันที่ 19 แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเคาะในวันที่ 19 ได้เลยหรือไม่นะครับโดยขั้นตอนและวิธีทำไม่ยากโดยกลุ่มนี้จะไม่ซ้ำกับกลุ่มเปราะบางที่ได้ไปก่อนหน้านี้ซึ่งกลุ่มนี้จะไม่มากคิดว่าจะมีไม่กี่ล้านคนทำให้ใช้วงเงินไม่มากนักอย่างที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปนะครับที่แจกกลุ่มบัตรคนจนกับกลุ่มผู้พิการนะครับประมาณ 13-14 ล้านคนนะครับส่วนแจกผู้สูงอายุกลุ่มที่เหลือนี้นะครับเรียกว่าประมาณครึ่งเดียวของรอบที่แล้วนั่นเองนะครับและสำหรับช่องทางการแจกนะครับเทียบกับกลุ่มผู้พิการนะครับก็คือจะโอนไปที่ธนาคารเดียวกันกับที่ท่านได้รับเบี้ยยังชีพในทุกเดือนนั่นเองนะครับเรียกว่าทุกวันที่10ของเดือนนะครับท่านได้รับเงินทางธนาคารไหนนะครับท่านก็จะได้รับเงินในทางธนาคารนั้นนะครับสำหรับการใส่เงินที่เหมาะสมตามรูปแบบโปรแกรมและแพลตฟอร์มดิจิทัลจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเพื่อให้ประชาชนจะมีช่องทางในการติดต่อกับรัฐอย่างถาวรผ่านระบบดิจิทัลซึ่งรูปแบบสามารถปรับเปลี่ยนไปได้ตามต้องการและเป็นช่องทางที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดซึ่งเรื่องนี้จะต้องค่อยๆทำต่อไปไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาช่องทางแอปทางรัฐหรือแอปอื่นๆตรงนั้นก็ต้องมาดูอีกทีสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับคาดว่าน่าจะเป็นแจกเงินสดเหมือนเดิมนะครับส่วนเรื่องแจกเป็นเหรียญดิจิทัลนะครับก็น่าจะแจกให้กับกลุ่มบุคคลทั่วๆไปนะครับนอกจากกลุ่ม VIP ทั้ง3นี้นะครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้พิการแล้วก็กลุ่มบัตรคนจนนะครับส่วนเมื่อถามว่ามาตรการในการลงทุนว่าจะต้องมีการปรับนโยบายอย่างไรหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสมัยที่2ของสหรัฐนายพิชัยกล่าวว่ามาตรการในการลงทุนเป็นมาตรการที่จำเป็นสำหรับประเทศไทยเพราะการลงทุนของไทยนั้นแผ่วมาตลอด 20 ปีที่ผ่านมาโดยปัญหาก็มาจากหลายส่วนเช่นเรื่องของหนี้ที่สูงทั้งครัวเรือนและ SME ทำให้คนไม่มีเงินมาลงทุนหรือว่าเป็นเรื่องที่นโยบายยังไม่มีความชัดเจนปัญหาเชิงโครงสร้างการยังไม่ได้รับการแก้ไขอัตราดอกเบี้ยที่สูงไปหรือไม่การส่งออกยากส่งออกสินค้าไปเพิ่มแต่ว่าพอส่งออกสินค้าไปกลับขาดทุนก็ทำให้อยากได้ค่าของอัตราแลกเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งวันนี้เราคุยกันเข้าใจแล้วในทุกเรื่องกับธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีความพร้อมที่จะผลักดันและในเรื่องของการลงทุนก็เป็นเรื่องที่จะต้องผลักดันให้เกิดขึ้นนายพิชัยกล่าว